เราไปแล้วนะ เราไปก่อนนะปะ เราขอไปก่อนนะเปล่า ให้เราไปก่อนนะ ลาก่อนนะ ลาก่อนนะคะ น้องสลาม เอื้อ แอะ ตัวแตก <laughs> โอเค ก็ เอ้า เฮ้ย จะไปแล้ว มินาซังกันนิจิวะสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ 4Rrz เอง วันนี้เรามาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดนะคะ กับ ชนเผ่า ที่กำลังจะตีเรา แต่ว่าตีไม่เข้านะคะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ก็ <laughs> อะไรก็ไม่รู้นะคะ อุ้ย เจ็บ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  โอเค ก็เรามาเอาชีวิตรอดกันอีกแล้วนะคะ เอ้ย ทำอะไรวะ เอาทุกคน ออกไม่ได้ เอา งั้นขอทุบแล้วกัน ทำไมเขาตีเราไม่เข้าอ่ะ โอ้โห งงมาก โอเค ได้แล้ว อ้าว ไม่ได้ ออกไม่ได้ โอ้ย อย่าบัง อุ้ย ชิบหายทุกคน อุ้ย อะไรอ่ะ หนีก่อนแล้วกันนะคะ ขอตัดไม้ก่อน โอเค ก็ตัดไม้ตรงนี้ อันนี้ไม้อะไรไม่รู้นะคะ โอ้ย ตามมาถึงนี่เลยเว้ย ไม้ เบาบับ เบาบับคือไม้อะไร มีแต่ไม้ใหม่ๆนะคะ โอ้ย เฮ้ย สลามเหรอ เดี๋ยวนะ สลามมันเกิดตรงนี้ด้วยเหรอ ฮะ ปกติสลามมันเกิดอย่างนี้ด้วยเหรอทุกคน เอาหายไปแล้ว เอา ชนเผ่าอย่าตามมา อย่าตามมา กลับบ้านได้แล้ว ตามมาทำไมวะ ช่างเขาเหอะ เขาตีเราไม่เข้า โอเคค่ะ เฮ้ย สลามเนี่ย เฮ้ย What เดี๋ยว อันนี้ไม่ใช่สลามแล้ว อันนี้มันเทพเจ้าสลาม ลิ้นพัน โอเค เอ้ย มันลอยได้ทุกคน เดี๋ยว อะไรอ่ะ อุ้ย ทำไมมีสลามยักษ์ เดี๋ยวนะ ทำดาบก่อนทุกคน อ้าว เสียงหายไปแล้ว นั่นไง อุ้ย เดี๋ยว สลามยักษ์เหรอ อะไรอ่ะ ใช่ตัวตะกี้หรือเปล่าอ่ะ ใช่ไหม เดี๋ยวนะ เขาฆ่าไก่กัน อุ้ย ใหญ่มากทุกคน อ้าว หดได้ด้วย สลามยักษ์ ก็คือตัวนี้สินะ อุ้ย อย่าตามมา เอ้ย ตามมาทำไมเนี่ย อ๋อ อะไรอ่ะ ให้สลามบอลมาด้วย เอ๊ะ เอ๊ะ เอ้ย มันตามมาทุกคน เอาไงอ่ะมันดี จับไปขายไหม <laughs> จับสลามไปขาย อุ้ย เจ็บ เจ็บ ตีเราอีก อะไรอ่ะ อุ้ย เจ็บ ตีมันกลับไม่ได้ด้วยทุกคน อ่ะ ตีได้นี่หว่า ตายด้วย เออ อะไรเนี่ย โอเค ก็ช่างสลามตัวเมื่อกี้แล้วก็ฆ่าไก่ดีกว่านะคะ แถวนี้ไก่เยอะจังเลย โอเค กลับไปหาหมู่บ้านดีกว่านะ เผื่อมีอะไร เอ๊ะ อีกแล้วเหรอ สลามอีกแล้วค่ะ ตีไม่ได้ ตีไม่ได้ ทำไมแถวนี้สลามเยอะจัง โอ้โห โอ้โห ชิปหาย ครั้งนี้มันตีเราได้แล้ว ขอโทษ เดี๋ยว ของจริง ของจริง โอ้ย โอ้ย ทุกคน โอ้ย ชนเผ่าบุก โอ้ย เอียงวะ อ่ะเดี๋ยวตีเข้าไหม อ๋อมันตีไม่เข้านะคะ โอเค แล้วทำไมเมื่อกี้มันตีเข้า <gasps> เสียงอะไรอะ โอ้ยตกเสียงอะไรอะว้าย เอียงวะวุ่นวายมากแถวนี้ทุกคนเอ้ย เดี๋ยววุ่นวายมากเลย โอ้ยสลามเอ้ย ขอบคุณโอ้ยโอ้ยรอดตาย อะไรอ่ะ อุ้ย เสียงมาจากไหน ข้างล่างเหรออุ้ย ศพนอนเต็มไปหมด อุ้ยนั่นไง พลังของสลามเหรอ โหสุดยอดเลยทุกคน โอ้โห โอ้ยเฮ้ยอย่า ใจเย็นนะ นี่คืออะไรอ่ะ อุ้ย ได้มาเต็มเลยค่ะอุ้ยอะไรอ่ะสลามหินอ่ะอ้าว ตายแล้ว คือสลามอะไรไม่รู้นะคะเคลียร์ข้างล่างโอ้โห อุ้ย ได้หมวก ได้หน้ากากมาค่ะ อุ้ย พิมพ์ได้ด้วยสลามจัง ว่าเดี๋ยวพักสลามจัง อยากไปไหนเปล่า ไม่รู้ค่ะอยากไปไหนไม่รู้เหมือนกันค่ะอุ้ยตัวนี้ดีกว่า อันนี้ หน้ากากว้าวมีอีกนะคะอันนี้เพิ่มอะไร armor ไปบนภูเขาไหม บนภูเขาเหรอตรงไหนอะ ได้นะว่าแต่เขาอยู่ไหนอ๋อนี่ไง ไป เอ้ยทำอะไร ภูเขาตรงนั้นเหรอ ไป อ๋อไป เดินตามเข้าไปนะคะเอ๊ะอุ๊ย เลวีนค่ะ เกือบตกแล้ว โอเคไปกันเถอะ ตอนนี้เรามีหน้ากากนะคะของไอตัวเมื่อกี้เต็มเลยโอ้ยเหมืองเต็มเลยค่ะแถวนี้ อ้าวภูเขาอะไรเนี่ย อุ้ยทำไมน้ำสีเข้มจังเอาหายไปแล้ว ไหนสลามอ่ะ อุ้ยปลาอะไร นี่คือปลาอะไรทุกคน น่ารัก ขอค่าหน่อยขอค่าหน่อย วายตกใจเอาเนื้อปลาเราอ่ะช่างมันตามน้องสลามไปก่อนนะคะ อันนี้ใช่ลิมูรุไหมชื่ออะไรนะไอจากเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสลามไปซะแล้วอะใช่เปล่าเพื่อนเพื่อนอ๋อเป็นเพื่อนโอเค <laughs> ลิมูรุตัวสีฟ้านะคะโอเค บันไดสลามแปะบันได หิวอะโอเค อุ้ยทำไมจู่ๆหลอดอาหารก็เต็ม เดี๋ยวสิ น้อนสลามเหรอ อันนี้ทำอะไรได้อะสลามบอลเนี่ยปกติสลามบอลเขาทำอะไรกันนะกิน จริงปะสลามบอลกินได้เหรอ กินไม่ได้ หรือเปล่า หรือว่าเดี๋ยวนี้สลามบอลมันกินได้แล้ว โอเค ไม่รู้ โอ้ยโอ้ย โอ้โห บันไดเขาเตรียมมาเยอะนะคะเนี่ย เตรียมเพื่อการขึ้นเขา เหนื่อย เอ้า เหนื่อยแล้ว สูงจัง สูงจริง ใช่ใช่ สูง สูงมาก ทำไมเราไม่ขึ้นไปแบบนักปีนเขาล่ะ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตกใจหมดสลาม ข้างบน อ่ะ นี่ โอ้ย ปีนเขา ปีนเขา โอเค เริ่มเซียนขึ้นนะคะ ไปไป ตามตูดน้องสลาม นี่ ถึงด้านบนแล้ว อ๋อ มีม้าลายนะคะ ซีบรา ขี่ได้ไหม ขี่ไม่ได้ ว้าย มันควีด ม้า ไอจี เค เข้าใจ ไม่ใช่ม้าลาย โอเค แล้วม้า Facebook ไม่ได้เหรอ ม้า YouTube โอ้ย เอ้า ทำอะไรน้องอ่ะ โอ้โห ไม่นะ ม้า IG เรา สร้างบ้านกัน เดี๋ยว ได้ ก็ได้อยู่หรอก แต่ว่าจะทำอย่างนี้กับน้องม้า IG ไม่ได้นะ ไข่อีกแล้วค่ะ สมาคมเก็บไข่ ว้าว เจ็บ เจ็บ หิวอีกแล้ว อ้อ เลือด อ๋อ หลอดอาหารขึ้นเองนะคะ เอา ลดเองขึ้นเองอะไรเนี่ย ไม่รู้ แอปเปิลทอง อุ้ย อุปกรณ์ เต็มไปหมดเลยค่ะ เอาบ้านสีอะไรหรอ เอาบ้านสีม่วง มีไหม มีไม้อะไรสีม่วงไหม บ้านสีม่วง อุ้ย ไม้สีม่วง เฮ้ย สวย อุ้ย สีสวยดีนะคะทุกคน โอเค มา ไหน ดูก่อนเขาจะสร้างยังไง อย่างนี้เนาะ โอเค อันนี้น่าจะประตูนะคะ ประตูทางไหนอะ ประตูทางไหน สร้างมั่ว อ๋อ สร้างมั่วๆ ไม่ต้องมีประตูก็ได้มั้ง สร้างมั่วๆไปเลย <laughs> อ่ะ ปิดไปก่อนแล้วกันนะ ประตูช่างมันก่อน โอเค อ๋อ ประตูฝั่งนี้นะคะ โอ้ย ชันมาก ตรงนี้ชันมาก ถ้าตกไปนี้ ไม่ตายก็พิการ อ่ะ โอเค เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ กระโดดบันจี้จัมป์เหรอ เรา ที่ชมวิว คิดว่ากระโดดบันจี้จัมป์ ลงไปก็ตายเนี่ย โอเค ชมวิวนะคะ ว้าย เกือบละ อีกนิดนึง โอเค แล้วเราก็ ทำสวนบ้านแล้วกันเนาะ โอ้ย โอ้ย ตก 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 จะมืดแล้วนะคะ เจ็บ เจ็บ ขึ้นไป กี่ชั้นอะ บ้านชั้นเดียวพอ ขี้เกียจสร้าง โอเค เอากระจกสีอะไรหรอ กระจกสีขาวได้ไหม มีไหม สีขาวนะ สีขาว โอ๊ย นอนอย่าบัง โอเค thank you กระจกสีขาวนะคะ จึ๊บ ปิดอย่างนี้ ก็ขึ้นไปทำด้านบนดีกว่า อุ๊ย ติดหัว ทุบ โอเค ขึ้นไปทำด้านบน อย่างนี้ แล้วทำเป็นบันได อ่ะ โต๊ะคราฟ เรามีแล้วเนาะ ก็ทำเป็นบันไดนะคะ บันไดสีม่วง นี่ โอเค จึ๊บ โอ๊ย ผิดฝั่ง เอาตกด้วย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว บ้านเราจะเละละ มืดแล้วนะคะ บันไดของเรา อันนี้ อุ้ย ตกอีกแล้ว อ่ะ ทำทางขึ้นดีกว่า โอเค จึ๊บจึ๊บ นี่ แก้ก่อน ของขาดบอก โอเค ตอนนี้ยัง ปึ๊บ ปึ๊บ อุ้ย เขาวางไฟให้นะคะ นี่ บ้านเราเอ้ย บ้านเราสว่างแล้วนะคะ จะไปบอกบ้านเราฝรั่งแล้วงงมาก คืออะไร จึ๊บ จึ๊บ ประสบการณ์สร้างบ้าน ศูนย์เลย อ่ะ โอเค ก็ชั้นต่อไป อุ้ย เสียงซอมบี้มาจากไหนอะ ตรงนี้มีซอมบี้ด้วยเหรอ โอเค แล้วก็ อันนี้มา อุ้ย เริ่มเป็นบ้านขึ้นแล้วค่ะทุกคน จึ๊บ จึ๊บ นี่นะคะ นั่นแน่ แล้วก็วางอันนี้ สร้างสวยจัง เดี๋ยว สร้างสวยเลยเหรอ โอ้ย ซอมบี้ เสียงเหมือนน้องจะบิวไปแล้วนะคะ น้องซอมบี้เรา อุ้ยอุ้ยอุ้ย ข้างใน อุ้ย เป็นบ้านแล้วค่ะทุกคน ภูมิใจ สร้างได้แค่นี้แล้วก็ดีใจ <laughs> สวยใช่ไหมล่ะ ใช่ สวยมาก มันสวยมาก ตรงนี้ทำไงดีนะ งี้แล้วกัน โอเค แล้วก็ อย่างนี้ ถึงมันจะสวยๆ แต่ก็ได้ ข้างในรับไม่ได้เลยค่ะ โอเค แล้วก็ขุดตรงนี้ อุ๊ย แขนสั้น นี่ไง เอ้ย ได้อยู่นะทุกคน ถ้าทำมัน เฮ้ยเฮ้ย สวยงามมากๆ เออ ใช่ มันสวยงามมากๆ มันสวยงาม โอเค อ่ะ ทำผิดอีกละ สวยงามนะคะ โอเค ไม่ให้มัน โอ้ย ไม่ให้มันเหลี่ยมเกิน ไม่ให้เหลี่ยมเกิน ไม่ให้เหลี่ยม จึ๊บ จึ๊บ อุ้ย ไม่เท่ากันว่ะด้านบน เหมือนจะไม่เท่ากัน อ๋อ ไม่ใช่ ถูกแล้ว นี่ สวยมาก ทุกคน มันสวยมาก ใช่ไหม มันสวยมากเลยเนาะ ไหนไหนไหนไปดู ใช่ อีอี โอ้ย นี่ทางเข้าเหรอคะ <laughs> น่ารักดี ไหน อุ้ย อุ้ย งั้น ทำไม เหรอ ก่อนเธอจะลา ทำไมมาเป็นเพลงเลยวะ เราไปแล้วนะ ไปแล้วเหรอ เราไปก่อนได้ปะ เราขอไปก่อนได้เปล่า ให้เราไปก่อนนะ ก่อนสลามจะลา ให้เราไปก่อนนะ ลาก่อนนะ ไม่ต้องมาบอกว่าไป ไม่ ลาก่อนนะคะ น้องสลาม เอื้อ แอะ ตัวแตก <laughs> โอเค ก็ เอ้า เฮ้ย จะไปแล้ว ทำไม เดี๋ยว ฆ่าตัวตายทำไม เอ้า ไปละ เฮ้ย ทำ ไปไหน ไปไหน อย่าให้เราไปก่อนดิ เราไปก่อน เราให้เราตายก่อน ให้เราตาย เดี๋ยว ตายด้วย โอเค จบค่ะ โอเค งั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง 4Rrz ด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย